สายตายาวทำให้มองใกล้ไม่ชัด ใช้แว่นแบบไหนดี แบบแรกคือแว่นอ่านหนังสือ ข้อดีราคาไม่แพง ไม่ต้องปรับตัวเยอะใช้งานง่าย ข้อเสียของแว่นอ่านหนังสือต้องคอยถอดแว่นเมื่อต้องมองไกล อาจไม่คล่องตัวและเสียบุคลิก แบบที่สองเลนส์เฉพาะทางหรือออฟฟิศเลนส์เลนส์ตัวนี้เหมาะกับผู้ที่ต้องทำงานหน้าจอคอมเป็นเวลานานๆ และเลนส์ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะมีโซนกลางมองได้นานกว่าเลนส์ชั้นเดียวทั่วๆไปทำให้มองแล้วสบายตาไม่ปวดต้นคอ ข้อเสียของเลนส์เฉพาะทางห้ามใส่ขับรถเด็ดขาดนะคะ แบบที่สามเลนส์โปรเกรสซีฟข้อดีเลนส์โปรเกรสซีฟสามารถทำได้ทุกกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นขับรถ คอมพิวเตอร์ แม้กระทั่งดูโทรศัพท์ แต่ข้อเสียของเลนส์โปรเกรสซีฟเมื่อคุณต้องใช้คอมพิวเตอร์นานๆ หรืออยู่หน้าจอคอมนานๆ บางทีโปรเกรสซีฟก็ยังไม่ตอบโจทย์ อาจจะต้องมีเลนส์เฉพาะทางเสริมมาอีกตัวนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าเลนส์โปรเกรสซีฟเป็นเลนส์ที่ราคาสูงกว่าเลนส์ชนิดอื่นๆ เพราะฉะนั้นมาทดลองใส่เลนส์โปรเกรสซีฟกับเราสิคะ ร้านแว่นอินเตอร์เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึง สองทุ่ม แล้วมาปรึกษากับเราได้นะคะ